นี้พี่บ๊อกบ๊อกจะมาแนะนำเรื่องสีคู่ตรงข้าม ขอเชิญรับชมได้เลยครับ สีคู่ตรงข้ามหรือสีคู่ หมายถึงสีสองสีที่อยู่ตรงกันข้ามกันบนวงจรสีให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง มีทั้งหมด 6 คู่สีด้วยกันนะครับ ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ สีคู่ตรงข้ามทั้งหมด 6 คู่สี บวกสีขาวและสีดำที่พี่บอกไป ได้แก่ สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีน้ำเงินตรงข้ามกับสีส้มครับ ต่อไป สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มแดงตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีเขียวเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงแดง และที่สำคัญที่สุด สีขาวตรงข้ามกับสีดำ สำหรับหน้านี้เป็นตารางการเทียบสีคู่ตรงข้าม เด็กๆเลือกสีที่ชอบเอาไว้ในใจ1คู่สีนะครับ เราจะมาทำชิ้นงานในครั้งต่อไปครับ วงจรสีได้มาอย่างไร เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ฟังนะครับ ซึ่งมี 3 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นที่ 1 เราเรียกว่าสีปฐมภูมิ หรือสีที่เราใช้เริ่มต้นนั่นเอง ต่อไปสีขั้นที่ 2 ได้จากการเอาสีขั้นที่ 1 มาผสมกัน ได้แก่ สีแดงผสมกับสีน้ำเงินได้สีม่วง สีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองได้สีเขียว ต่อไปสีเหลืองผสมกับสีแดงได้สีส้ม อันนี้เราเรียกมันว่าสีขั้นที่ 2 นะครับเด็กๆ อย่าลืมอย่าลืม สีขั้นที่ 3 มีมากที่สุด ได้แก่การเอาสีขั้นที่ 1 ผสมกับสีขั้นที่ 2 ถึงจะมาเป็นสีขั้นที่ 3 ดูให้ดีๆนะครับ สีแดงผสมกับสีม่วงกลายเป็นสีม่วงแดง สีม่วงน้ำเงินผสมได้มาจากสีม่วงผสมกับสีน้ำเงิน ต่อไปสีน้ำเงินเขียวหรือสีเขียวน้ำเงิน ได้มาจากสีน้ำเงินผสมกับสีเขียว สีเขียวผสมกับสีเหลืองได้เป็นสีเขียวเหลือง ต่อไปสีเหลืองผสมกับสีส้มได้เป็นสีส้มเหลือง จากนั้นสีส้มแดงได้มาจากสีแดงผสมกับสีส้มนะครับ เมื่อน้องๆผสมสีจนได้วงจรสีแล้วนะครับ น้องๆจะสังเกตเห็นว่าสีที่อยู่คู่ตรงกันข้ามในวงจรสี อันนั้นเราเรียกว่าสีคู่ตรงข้ามนะครับ ใบงานชิ้นที่ 1 ให้เด็กๆออกแบบจับคู่สีคู่ตรงข้ามจำนวน 7 คู่สี ซึ่งได้มาจากในวงจรสี 6 คู่สี และสีที่เป็นอมตะคือสีขาวกับสีดำอีก 1 คู่สีนะครับ สำหรับหน้านี้คือตัวอย่างที่ให้ไปนะครับ ทุกคนสามารถออกแบบเป็นรูปอะไรก็ได้ครับ ทำให้สวยที่สุดนะครับ สำหรับหน้านี้เป็นตารางการเทียบสีคู่ตรงข้าม เด็กๆเลือกสีที่ชอบเอาไว้ในใจ 1 คู่สีนะครับ เราจะมาทำชิ้นงานในครั้งต่อไปครับ ซึ่งเด็กๆจะเห็นว่าสีที่ใช้ในปริมาณที่น้อยจะเป็นจุดเด่น ส่วนสีที่ใช้ในปริมาณที่มากก็จะเป็นองค์ประกอบของภาพ ทำให้ชิ้นงานของเราสวยน่าสนใจ ต่อไปนี้ขอให้เด็กๆทุกคนทำใบงานชิ้นที่ 2 นะครับ ให้เด็กๆนำสีคู่ตรงข้ามมาใช้เป็นจุดเด่นและองค์ประกอบภาพ โดยใช้หลักองค์ประกอบภาพ 80 จุดเด่น 20 หรือองค์ประกอบภาพ 70 จุดเด่น 30 นะครับ นี่คือตัวอย่างใบงานนะครับ อันไหนที่น้องๆชอบก็ให้พอสเอาไว้หรือหยุดเอาไว้ แล้วทำนะครับ สามารถจะปรับปรุงเป็นของตัวเองได้นะครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว พี่บ๊อกบ๊อกได้แนะนำขั้นตอนและวิธีการไปหลายๆแบบแล้ว ขอให้น้องๆทำผลงานอย่างมีความสุข บ๊ายบายนะครับ ค่อยเจอกันใหม่